มันเขาก็ทำเราได้ทำโดยแพ้จกทิมรถ
เอาใหญ่ๆงามๆลูกแดงยี่ครึ่ง แม่ผสมไปกับอ่ะ
แม่ท้องในหกเดือนแล้วพ่อ
ผสมผสมไผ่ไว้
ช็อกโกแลตครับผม
อืมตัวนี้ลูกไผ่นี่
นี่เป็นลูกบิ๊กโชว์ครับ
สูงร้อยหกสิบไป
ประมาณนั้นครับร้อยหกสิบห้าสิบแปดบวกครับตัวนี้วัด
อืม ตัวท้องเรียบร้อย
ตัวทองเรียบร้อยอันแต่เศร้าครับผมประกันทอง
อืมประกันท้องโอ้ สีแดงเปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้หาหมื่นเจ็ดพันบาท
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท โอ้ยังไง
กินเก่งครับ
ครับ ต่อรองได้อีก ต่อรองไหนบ้า
อ่าต่อรองได้ครับผม
ฝากเบอร์โทรพี่น้อง
อ่าศูนย์เก้าสาม เจ็ดสามห้า สองห้าสี่เก้าครับผม
เอามันหมานดาเด้อเอาไผมักน้ำครับงามๆวัวงาม
ครับ ครับผม